เจ้าหน้าที่สองคนนี้ดันมาเซลฟี่กับศพในห้องศพครับ พอเพื่อนขอดูรูปเซลฟี่ก็ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าพบเงาปริศนาในรูป แต่ที่ไหนได้ครับ จริง ๆ แล้วมันคือ stand-in ครับ แต่เจ้าหน้าที่ที่ใส่แว่นคนนี้ก็กวนโอยมากครับ ศพที่นอนอยู่เขาก็แหย่เล่นครับ ไม่พอเขายังเอามือของเพื่อน ให้ลองไปแหย่ศพดู พอจะเอื้อมมือไปเท่านั้นแหละ มือของศพก็ขยับแบบนี้ ไอ้แว่นก็บอกว่ามันก็แค่เรื่องบังเอิญ แต่บรรยากาศในห้องเริ่มหลอนมากขึ้น ไฟในห้องเริ่มดับดับติดติดๆแล้วก็อันนี้ด้านบนก็ถึงขั้นร่วงลงมาครับ เห็นเพื่อนของเขาหวาดกลัว ไอ้แว่นก็ยิ่งอยากแกล้งครับ ก็เลยชอบแกล้งทำให้เพื่อนตกใจอยู่เรื่อย พอทำความสะอาดร่างศพหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแค่ส่วนหัว ไอ้แว่นก็ต้องการเอาผ้าคลุมหัวออกนะครับ แต่เพื่อนคนนี้ก็ห้ามนะครับ บอกว่าอย่าไปเปิดดีกว่า แต่ไอ้แว่นก็ดื้อรั้นนะครับ จะเอาผ้าคลุมหัวออกให้ได้ พอเอาผ้าคลุมหัวออกเท่านั้นแหละครับ ปรากฏว่าพีคไปอีกก็คือใบหน้าศพที่นอนอยู่ก็คือเพื่อนของเขานี่แหละครับแล้วที่คอยอยู่กับนางอยู่ตลอดเวลาในห้องศพนี้ จริง ๆ แล้วเป็นวิญญาณผีของศพตนนี้ครับ ไอ้แว่นถึงกับช็อกไปเลยฮะ